นี่ก็เป็น gaint wheel ครั้งแรกของของผมนะครับ
อ่ะ
โอ้
ไม่ต้องกลัวหรอก
นี่มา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 อยู่กับไปอยู่
We wish you a Merry Christmas. We wish you
ว้าว
มามาดีใจจังเลยเพราะเรา
ว้าวมันสูงนะนะ
มันสวย
wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
มินสูงมากเลยเขาเรียกแม่น้ำปะ
แล้วก็
We wish you
นี่คือหลังคาตึกครับ
a Merry Christmas.
ยัง
We wish you a Merry Christmas.
เขาตอนนี้เราก็ยัง เขาก็
We wish you a Merry
ตอนนี้เราก็ ครับ
เราอยู่
Christmas
เห็นอะไรบ้างครับตอนนี้
สะพาน
อ๋อรถวิ่งเต็มเลย
มีมีตรงนี้แม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำเจ้าพระยา
เออ วิวแม่น้ำสวยจัง
มันลงจะทั้งคืนเลยเหรอ มันเล่นได้กี่โมง
อ๋อนี่ไงมันกำลังลงจริงๆด้วยนี่ไงเห็นไหมมันกำลังหมุนลงนะ
wish Merry Christmas and a Happy New Year.
ไหนมันแฝงไปมาหลังเมื่อกี้ตอนที่ยังไม่ลง
มันจะแกว่งนิดๆอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นกระเช้าเนาะ
ให้อีก
อืมเขาให้อีกรอบหนึ่ง
อาม่า
อีกรอบหนึ่งอยู่ไม่ไม่
แต่อาม่าอาม่าอยู่นู่นไง
ใช่เห็นแล้ว
อ้าว มันว่าเห็นเราไหมนะ โหเรือลำนั้นวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
ไม่ชอบบ้านผีสิงเลย
เราไม่ได้ไปหรอก
ไม่ชอบ
เราเราอยู่บนจุดสูงสุดอีกแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ชอบอะไรนะ
like a
ไม่ชอบบ้านผีสิง
เออเราไม่ได้ไป
ไม่อยากไป
ไฟที่ที่เป็นเส้นเยอะๆเส้นเหลี่ยมๆเยอะๆอันนั้นน่ะน่าจะเป็นห้า
เขาว่า เขาเขาห้ามเท้าแบบเขาเขาห้ามเท้าแบบนี้เลย
เออเนี่ยเขาบอกห้ามเตะห้ามต่อยกันนะใช่ไหม
เขาห้ามเตะห้ามต่อยห้ามพิงกระจกลูก
like a
ห้ามไป
ห้ามมากมาย
กระจก
With all this good cheer.
ไปอีกไปอีกไปอีก
เย้ ได้ไปอีกครับ
ไป ว่าสามรอบเหรอ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเราลองนับกันว่าได้กี่รอบนะ
นี้
We wish you
ขึ้นเลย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 
เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนฝั่งบ้างดีกว่า
มาเปลี่ยนฝั่งโดมินมา
มินลองมาเปลี่ยน
ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไร
ไหน
เขาห้ามอะไรบ้าง
เขาบอกว่าห้ามจุดไฟ
จบรอบนี้แหละ
ห้ามยืนโหนเพราะอะไร
นี่เขาหยุดให้คนที่แบบว่า
อ๋ออยู่ที่คนลง
อืม
until we get some. We won't
โอ้ แม่น้ำ
until we get some. We won't
แต่แต่
เฮ้ยวันนี้โอเคนะดูที่เอาทางริมน้ำว่าคนไม่เยอะนะเนี่ย
อืม
วันนี้วันนี้คนน้อยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดักเรือกันไหม
อันนี้ม้าหมุนนี่
<laughs> แหมเดี๋ยวนี้กล้ามากเลยนะ
วันไหนวันไหนวันไหน
คราว